มาดูตัวอย่างเรื่องสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ จงหาจุดสุดขีดสัมพัทธ์คำว่าสุดขีดสัมพัทธ์ก็คือสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ถ้าเป็นสอบออนไลน์นะ มาถึงให้เราสแกนเลย อ่ะพี่สแกนไว้แล้ว อันนี้พี่ใช้โปรแกรมใช้แอป Microsoft Math Solve สแกน วิธีการสแกนดูตามสรุปสูตรนะ ที่พี่สรุปไว้ให้นะ พี่ใช้ Microsoft Math Solve จะใช้ Symbol Lab ก็ได้ หรือใช้ Microsoft Math Solve ก็ได้ เราก็สแกนก้อนโจทย์มาตามนี้ แล้วให้เราเลื่อนมาตรงกราฟ แล้วก็กดเข้าไปตรงกราฟ เมื่อเรากดเข้าไปตรงกราฟ เราจะได้หน้านี้ ซึ่งหน้านี้จะมีคำว่าต่ำสุดกับสูงสุด เราจะสนใจตรงต่ำสุดกับสูงสุด อันนี้สแกนมาแล้วนะ มันมีคำว่าสูงสุด มันไม่มีคำว่าต่ำสุด แสดงว่าข้อนี้มีแต่จุดสูงสุด แสดงว่า จุดสูงสุด สัมพัทธ์ ก็คือจุด x สามส่วนสอง y ห้าส่วนสี่ เนี่ยข้อนี้เราได้คำตอบแล้วก็คือได้จุดอะไร จุดสูงสุดสัมพัทธ์ ถ้าข้อนี้ ถ้าพี่อยากรู้ค่าวิกฤต ค่าวิกฤตคือ คือ x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับสามส่วนสอง ค่าวิกฤตก็คือค่า x ถ้าพี่อยากรู้ค่าสูงสุด ข้อนี้มันมีแต่จุดสูงสุด แสดงว่ามันจะมีแต่ค่าสูงสุด มันจะไม่มีค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ เท่ากับเท่าไหร่ ค่าสูงค่าต่ำ ให้ดูที่ค่าของอะไร ค่าของ y แสดงว่าข้อนี้นะ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับ ห้าส่วนสี่ ซึ่งห้าส่วนสี่เนี่ย มันเกิดจากการแทน x เท่ากับ สามส่วนสอง แทนไปในก้อนโจทย์นะ ก็จะได้ห้าส่วนสี่ อันนี้คือสแกนปุ๊บตอบปั๊บเลย ทีนี้มาดูวิธีตรง วิธีตรง มาดูวิธีตรงนะ มาถึงให้เราให้เราหา f prime x ให้เราดิฟให้เราดิฟ ดิฟก้อนเนี้ย ได้ลบ สอง x แล้วก็บวกสาม จากนั้นเราจะจับดิฟหนึ่งครั้งเท่ากับศูนย์ เราจะให้ดิฟหนึ่งครั้งเท่ากับศูนย์ ดิฟหนึ่งครั้งก็คือก้อนเนี้ยลอกมา แล้วก็จับเท่ากับศูนย์ จากนั้นเราจะหาค่า x สังเกตนะ ฝั่งซ้าย มันเป็น x กำลังหนึ่ง ถ้าเป็น x กำลังหนึ่ง ลักษณะแบบนี้นะ เราจะได้ x แค่ค่าเดียว ย้ายข้างเลย ย้ายข้างปกติธรรมดา ย้ายบวกสามมาเป็นลบสาม ย้ายลบสองคูณอยู่ ย้ายลงมาหาร คูณหาร ถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะ คูณหารเวลาย้ายเนี่ยเครื่องหมายไม่เปลี่ยน คูณอยู่ ย้ายลงมาหาร ก็ยังเป็นเครื่องหมายลบเหมือนเดิม นะคูณหารเครื่องหมายไม่เปลี่ยนนะ ถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะ เครื่องหมายลบตรงนี้ไม่เปลี่ยน ก็ยังเป็นลบเหมือนเดิม ลบเจอลบกลายเป็นบวก สามส่วนสอง ค่า x ก็คือค่าวิกฤต ทีนี้เราจะมาตรวจสอบค่าวิกฤต ตรวจสอบค่าวิกฤต ตรวจสอบจากอนุพันธ์อันดับที่สอง ก็คือให้เราเอา diff หนึ่งครั้งที่ได้ตอนแรกอะมา diff ต่อครั้งที่สอง นี่คือ diff หนึ่งครั้ง เอามา diff ต่อครั้งที่สอง diff สามได้ศูนย์หายไป diff ลบสอง x ได้เลขข้างหน้า x ก็คือเลขลบสอง จากนั้นเราจะเอาค่าวิกฤตมาแทน แทนใน diff สองครั้ง x เท่ากับสามส่วนสอง f double prime เปลี่ยนจาก x ให้เป็นสามส่วนสอง เราจะเอาสามส่วนสองเนี่ยไปแทนใน x และสังเกตนะ มันไม่มี x ให้แทน เราจะเอาสามส่วนสองเนี่ยไปแทนใน x แล้วมันไม่มี x ให้แทน แสดงว่าคำตอบก็ต้องได้เท่าเดิมก็คือต้องได้ลบสองแล้วลบสองอ่ะมีค่าทำไมกับศูนย์ ลบสองติดลบ แสดงว่ามีค่าน้อยกว่าศูนย์ติดลบนะ แสดงว่ามีค่าน้อยกว่าศูนย์ ถ้าน้อยกว่าศูนย์แสดงว่ามันจะให้ค่า มันจะขัดขัดกัน น้อยกว่าศูนย์ให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์สูงสุดสัมพัทธ์ข้อนี้มีแค่ค่าสูงสุดอย่างเดียว ทีนี้เราจะมาหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์ เราก็เอาค่าวิกฤตเนี่ยไปแทนในก้อนโจทย์จากก้อนโจทย์พี่ก็ไปก๊อปก้อนโจทย์มาแทน x เท่ากับสามส่วนสองแทนไปในก้อนโจทย์นะจาก fx ก็จะกลายเป็น f สามส่วนสองเราจะเอาสามส่วนสองไปแทนใน x แล้วก็จัดการคิดเลขมา อันนี้พี่คิดมาแล้วได้ห้าส่วนสี่ ซึ่งห้าส่วนสี่เนี่ย มันเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ค่าสูงสุด สัมพัทธ์ เท่ากับห้าส่วนสี่ หาข้อนี้มีแค่ค่าเดียวก็คือ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ทีนี้พี่จะไปหาจุดสูงสุดสัมพัทธ์ เพราะฉะนั้น จุด สูงสุด สัมพัทธ์ คือ คือจุด จุดสูงสุด สัมพัทธ์ก็คือจุด x สามส่วนสอง y y ดูจาก ค่าสูงสุด y ก็คือห้าส่วนสี่ใส่มา โอเค ตอบ ที่ไปดูที่เราสแกนไว้ ดูซิมันตรงกันไหม นะที่สแกนไว้ ตรงกัน ตรงกันนะ ตรงกัน โอเค เรียบร้อย